ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมตัว Super Ginrai ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราเอาอุปกรณ์ออกก่อน โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ เอาตัว God Bomber แยกส่วนนะครับ ก่อนอื่นมาใส่กันข้างบนก่อนนะครับ ตัวจิน Super Ginrai มานะครับ ใส่ตรงแผงหลังก่อนดีกว่า มันง่ายกว่านะครับ ก่อนอื่นเอาตัวนี้ขึ้น เก็บหัวนะครับ มันจะมีเดือยตรงนี้นะ นี่กดไปแบบนี้นะครับ ปีกมันเสียบเดือยตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ลง แขนก็ เอาไม่ต้องเก็บกำปั้นเนาะ ก็ใส่ลงไปเลย ตรงนี้มันจะมีรูนี้นะครับ เหมือนใส่เกราะ นี่ ต่อไปนะครับหน้าอก อย่างนี้ แล้วก็ ล็อกไป นี่ครับ มันก็เป็นอย่างนี้หน้าอกใหญ่ๆอย่างนี้ฮะ นั่น ถึงขั้นนี้แล้วนะก็คือยังยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวปรับแนวกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ต้องปรับมุมสูงนะงั้นจะไม่เห็นหน้านะครับ <laughs> เพราะหน้าอกมันมันมันกว้างมากหมายถึงว่ามันยาวมากนะครับ โอเคนะครับ โอเค เรามาเตรียมเท้านะครับ อันนี้มันเป็นเหมือนรองเท้าอ่ะ นะฮะ เดี๋ยว เออ มันต้องใส่กลับด้านอย่างนี้นะครับ อันนี้แตกไปแล้วนะครับ มันไม่มีตัวล็อกละนะก็ลอง อันนี้ใส่ง่ายกว่านะครับ แตกไปแล้วก็ใส่ง่ายนะครับ แล้วมันก็จะหลุดง่ายด้วยนะฮะ มันก็จะคลิปอย่างนี้ฮะเป็นรองเท้า ใส่ได้นะครับ แต่เอาออกยากนะฮะ อืม โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะตัวสูงแบบนี้นะครับ มันไม่เห็นหน้าเนาะ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ จัดให้มันเรียบร้อยก่อนนะ เหลือสุดท้ายคือปืนนะครับ ไอตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เสียบแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรา ต้องกลับมาเสียบแบบนี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันสูงเกินไปนะครับเดี๋ยวต้องปรับมุมกล้องอีกแล้วนะครับ เอากล้องไปถ่ายเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ ข้างข้างนอกก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันนะฮะ โอเคครับก็เป็นตัว God Ginrai นะครับ ซึ่งประกอบจาก God Bomber กับ Super Ginrai นะครับก็เหมือนกับ ไอ้ Super Ginrai ใส่เกราะนะครับ นี่ครับขามันสูงมากนะครับมันยาวเหมือน ไฟโรโบเนี่ยก็คือนี่ครับมันใส่รองเท้าแบบ ใหญ่ๆเลยนะครับแต่ขามันตรงไปหน่อยเหมือนเสาไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเรา อ้าขาได้นึงมันก็จะโอเคก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ตัวมันใหญ่มากมันเลยต้องถอยกล้องมาแล้วก็ถืออย่างนี้นะครับ เห็นไหมรูปลักษณ์โดยรวมก็โอเคนะแต่ว่าแขนมันจะสัดส่วนมันจะสั้นๆไปหน่อยนะครับ นี่ฮะ ดูรวมๆแล้วเป็นไงบ้างครับ นี่นะครับ จริงๆแล้วมันยังมีใส่ออปชันก็คือปืนที่เหลือนะครับเดี๋ยวลองลองใส่ดูนะครับ นะปืนเราก็จะใส่ไอ้ตัวนี้นะครับให้มันถือ นี่ อืมอย่างนี้นะครับแล้วก็ ปืนนี่เราใส่ตรงเท้านะครับ นี่ครับ นี่ครับพร้อมรบแล้วนะครับ ก็ติดอาวุธอย่างครบครันนะครับทั้งมือทั้งเท้านะครับทั้งไหล่นะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ ภาพมันเก็บไม่หมดเดี๋ยวขอแหงนขึ้นก่อน โอเคครับ God Ginrai นะครับ เต็ม steam นะครับ จัดเต็มนะครับนี่ตัวใหญ่ สามสิบกว่าเซนได้นะครับสามสิบสอง สามสิบสามเซนได้นะครับใหญ่มากนะครับแล้วก็หนักมากนะครับ โอเคครับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเล่นเป็นรถพ่วงนะครับสุดท้ายที่เหลือนะครับเดี๋ยวขอ เอาอีกตัวมาเลยดีกว่านะครับมีสองตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับ จะสีจะไม่ค่อยสดเท่าตัวนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นหลังๆ โอเค โอเคครับ กลับมาเป็นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงจะ ต่อล้อพ่วงกันนะครับ ก็คือต้องเอาไอ้ตัว นะฮะจินไดตอนเป็นรถ เทรลเลอร์นี่ครับ นี่ยาวเลย ผมน่าจะถ่ายไม่หมดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ God Ginrai ก็เป็นรถนะฮะ แล้วเราเอาไปต่อตรงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยว ถอดเดี๋ยวมันหักนะฮะก็ เอาไอ้ตัวนี้นะฮะเสียบลงไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะต่อกันเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เราเอาไอ้ตัวนี้นะครับ เสียบนะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ยาวเลยนะครับเหมือนรถไฟไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว นี่ครับ ประมาณนี้ครับต่อกันก็เป็นล้อพ่วงยาวๆนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูมีพลังดีนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้เล่นกันไปแล้วนะครับสำหรับ God Bomber และ Super Ginrai นะครับรวมกันเป็น God Ginrai นะครับ ก็เป็นหุ่นเก่านะครับ ที่อยากจะเน้นย้ำนะครับก็คือมันเปราะบางมากนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว God Bomber เนี่ยมัน เปราะแบบแตกเลยนะครับถ้าขยับหรือว่า ถ้ามีอย่างเงี้ยควร maintenance มันครับโดยการใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับแล้วก็ใส่วัสลีนในจุดที่มันเป็นจุดข้อต่อหรือว่า พวกที่เป็นจุดถอดใส่นะครับถ้ามันได้ยินเสียงเอียดเอียดเนี่ยระวังให้ดีครับหักเลยนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาให้กันดูก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ